สวัสดีครับ ก็จะขอจะมารีวิวอีก deck หนึ่งนะครับผม วันนี้จะเป็น deck ที่มีคอนเซปต์ที่สนุกสนานนะครับ เป็น deck ที่ไม่ได้เก่งอะไรมากในการแข่งขันนะฮะ แต่ว่ามีคอนเซปต์ที่แบบว่าสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆได้นะครับ <laughs> หรือเปล่านะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆวงนั้นนี่เอาเอาเอาเป็นวงที่ไม่ได้เล่นเร็วมากฮะอาจจะเป็นวง beginner deck หรือว่า precon upgrade นะครับที่ไม่ได้งบสูงมากนะครับ เป็น deck ที่มีคอนเซปต์น่าสนใจยังไงลองมาฟังกันครับ deck นี้จะใช้ Commander ซึ่งเป็นกบนะครับ นี่เป็น deck กบนะครับ เป็น deck เจ้าแห่งหนองน้ำนะครับ เป็น deck ที่ไม่ได้เน้นอะไรมากไปกว่า การหาการ์ดกบจากทั่วโลกนะ <laughs> คือคนที่สร้าง deck นี้ขึ้นมานะครับ เขาไปตามหาการ์ดกบนะครับ โดยที่ไม่ได้แคร์เรื่อง ability สักเท่าไหร่นะฮะ แต่แคร์ว่ามันมีรูปกบอยู่ข้างในนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sorcery ซึ่งเป็นกบนะครับ เป็น Creature กบนะครับ Creature กบยุคก่อนๆนะครับ เมื่อก่อนจะใช้ Toad นะครับ ซึ่งเป็นอึ่งอ่าง หรือว่าเขียดนะครับ ก็ยังเอามานับรวมนะครับ ตรงนี้เป็น Beast นะครับ เห็นว่ามันไม่ใช่ frog นะครับ แต่ว่าหน้าตาเป็นกบก็ถือว่าเป็นกบนะครับผมไอ้นี่ crea creature artifact นะครับ เป็นกบกระดาษนะครับ เป็นอย่างไท frog นะครับ ถือว่าเป็นกบเหมือนกันนะครับไอ้นี่เป็นปูนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในหนองน้ำเหมือนกัน ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ของ deck นี้ไม่ได้เน้นการตีนะครับ แต่ว่าเน้นการโม่การ์ดนะครับ ซึ่งเจ้าปูตัวนี้เมื่อลง land จะทำให้ opponent ทุกคนต้องโม่การ์ดสามใบ ก็ถือว่าอนุมานได้ว่าเกี่ยวข้องกับ deck ของเรานะครับ กบตัวนี้ก็จะสามารถ prevent combat damage นะครับทำให้ตัวเรายืดอายุทำให้เราตายยากขึ้นนะครับ กบบูชิโดนะครับ เมื่อตีเข้าไปจะพลังจะความสามารถเพิ่มขึ้น ตัวนี้ Changeling นะครับ ถือว่าเป็นกบด้วยนะครับ เป็นทุก type เลยนะครับ จะมีกบ Temple กบ Breach นะครับ อันนี้ก็ Beast อีกแล้วแต่หน้าเหมือนกบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแอบโกงนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามีความสามารถ Threshold แล้วจะบวกสองบวกสองเท่ากับตัวนี้จ่าย สาม แล้วจะได้ สี่ สี เนื่องจาก deck ของเรานะครับ เป็น deck โม่ที่ไม่ได้โม่ deck ศัตรูศัตรูไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นโม่ deck ของศัตรูนะครับ แต่เน้นโม่ deck ของตัวเราเองนะฮะ ซึ่งทำให้เราจะ threshold ได้เร็วมากๆนะครับ deck นี้เป็นกบนะครับ มองให้เหมือนกบนะครับ แม้ว่ามันจะเป็น beast นะครับ มันก็คือกบนะครับ Summon Frog นะครับมาการ์ดโบราณนะครับ พวกนี้ผมเห็นถึงความตั้งใจในการสรรหานะครับ เพื่อนที่ขาย deck นี้ให้กับผมเขาบอกว่าบางใบหลาย ๆ ใบเขาต้องสั่งที่เมืองนอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการที่ไม่ได้หากันทั่ว ๆ ไป เป็น common ซะส่วนใหญ่นะครับ เน้นกบ แล้วก็แล้วกบนี้จะชนะได้ยังไงนะครับ กบนี้จะชนะด้วยการโม่ตัวเองจนหมด deck ครับ อ่ะผมหาเจอนะครับตอน deck ตอนนั้นเอ่อ รีวิว deck กบอีก deck หนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นกบเหมือนเดิมนะครับ ไม่เจอใบนี้มันอยู่ใน deck นี้นี่เองครับ ใบนี้บอกว่า เมื่อคุณต้อง draw การ์ดในขณะที่คุณ library ไม่มีการ์ด ปกติจะแพ้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีใบนี้อยู่บนสนาม คุณชนะครับ แล้วเราจะโม่ด้วยวิธีการต่างๆ รวมทั้งใช้การ์ดใบนี้ จ่าย ห้า เป็นไงครับ remove your library from game library ทุกใบของเราที่อยู่ใน deck ไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่ จะโดน exile ไปหมดเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นนะครับ มีใบไหนหลุดไปนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะจ่าย mana สองหน่วยเพื่อหยิบการ์ดที่เราจำเป็นจาก graveyard มาไว้ใน library ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขาด key card นะครับ ใบนี้ก็เช่นเดียวกันจะทำให้การ์ดที่อยู่ใน graveyard เนี่ยที่เป็น permanent เนี่ยเอามาใช้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใบที่เราใช้ปิดเกมหล่นลงไปใน graveyard ก็สามารถใช้ใบนี้ดึงกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดที่ปกป้องตัวเองนะครับ โดยการไม่ทิ้งคอนเซปต์ก็คือใช้การ์ด instant ประเภทกบนะครับทำให้ commander ของศัตรูหรือว่า creature ของศัตรูที่น่ากลัวน่ากลัวตัวใหญ่ๆเนี่ยกลายเป็นกบขนาด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น enchantment ทำให้ศัตรู lost all ability นะครับ แล้วก็กลายเป็นกบนะครับ ใบนี้ instant นะครับทำให้ each creature target player control lost all ability แล้วก็กลายเป็นกบ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่าเรามีการ์ดเสกกบมากมายนะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่า เออโอเค เข้าใจแล้ว กบเยอะ แล้วยังไงต่อ mana นะครับ ยังเพื่อนยังแอบใส่คู่ combo นี้เอาไว้นะครับว่าใบนี้เนี่ยเป็นเป็นคู่ที่น่าสนใจนะฮะ ใบนี้เป็นเอลที่ tap แล้วได้ mana เขียวนะครับ แต่ว่าพอเรา tap แล้วได้ mana เขียวแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะวางเม็ดลบหนึ่งลบหนึ่งเคาน์เตอร์ไว้บนตัวมันนะครับ มันก็จะพลังเหลือแค่ลบหนึ่งกับหนึ่งแต่ว่าเราจะได้untap ตัวมันปุ๊บขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราสามารถ tap ได้อีกครั้งหนึ่งทำให้เราได้ mana เขียวอีกนะครับ แล้วเราก็จะต้องวางเม็ดบนตัวมันอีกนะครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าวางเม็ดมากเกินไปมันจะตายใช่ไหมครับ ดังนั้นเพื่อนเลยบอกว่าใช้การ์ดออร่าใบนี้ ซึ่งจะเปลี่ยน type ของ creature ให้กลายเป็น enchantment นะครับ มันจะ lose all other card type ดังนั้นเมื่อแปะใบนี้ลงบน creature creature ตัวนี้จะไม่ใช่ creature แล้วนะครับ มันจะกลายเป็น enchantment ดังนั้นเมื่อมันเป็น enchantment เนี่ย ความสามารถอย่างอื่นยังคงอยู่นะครับ enchantment ใบนี้ ซึ่งปกติมันเป็น creature คราวนี้เมื่อมันเป็น enchantment จะวางเม็ดลบหนึ่งลบหนึ่งบนตัวมันกี่เม็ด มันก็ไม่ตาย เพราะว่ามันเป็น enchantment มันไม่ใช่ creature แสดงว่า สอง ใบนี้นี่สามารถทำให้เราสร้าง infinite mana เขียวได้นะครับ ลงใบนี้ลงใบนี้ปุ๊บ วางเม็ดวางเม็ดวางเม็ด tap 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 ได้ mana เขียวไม่จำกัด ทำให้เราสามารถเล่นการ์ดอื่นๆ ได้อย่างง่ายดายถ้าเกิดว่าใช้ mana เขียวนะครับผม นอกจากนั้นก็จะเป็นการ์ดเสริมนิดหน่อยในการ ramp การ์ดในการโม่การ์ดนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น artifact ที่ใช้ในการเพิ่ม mana ของเราทำให้เกมของเราลื่นไหลมากขึ้น รวมทั้งการ์ดที่ ramp นะครับ ดูด land ทั้งหมดจากใน library มาลงให้เร็วที่สุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่ช่วยในการโม่นะครับ โม่ deck ของเราเองให้หมดไวๆนะครับ ก็โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ มีความน่าสนใจที่เพื่อนๆ ถ้ามีเวลาลองเข้าไปอ่านใน deck list ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใน description ว่ากบแต่ละตัวที่เพื่อนผมไปสรรหามาเนี่ย มันทำอะไรได้นะครับ แต่ผมเชื่อได้เลยว่าแค่หยิบ deck นี้ไปเล่นกับแก๊งเพื่อนหรือว่าวงไหนในอาจจะเป็นอีเวนท์ที่ไม่ได้เน้นเอาชัยชนะนะครับ เป็นเน้น deck เน้นคอนเซปต์เน้นการความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน หรือว่าสอนคนใหม่ๆเนี่ย เอา deck นี้ไปเล่นนะครับ คุณจะสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆได้แน่นอน แถมมีลูกเซอร์ไพรส์ในการเอาชนะได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ ก็อาจจะเน้นเอาการ์ดเคาน์เตอร์ออก เน้นการ์ดจั่วมากขึ้นนะครับ แล้วก็เน้นการ์ด search เน้นการ์ดที่เพิ่ม win condition มากขึ้น อยู่ที่ความสร้างสรรค์ของคุณนะครับ ใครสนใจที่จะจัด deck Commander แบบไหนนะครับ รูปแบบใด มีงบเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอยากจะอัปเกรด deck precon ของคุณที่มีอยู่แล้วให้เก่งขึ้น ได้คอนเซ็ปต์อย่างที่ต้องการในงบประมาณจำกัดนะครับ สามารถปรึกษาทางผมได้ เพราะว่าผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นซัพพลายเออร์หลาย ๆ เจ้า เป็นร้านขายการ์ด เป็นเพื่อนที่มีการ์ดเยอะ ที่จะทำให้ผมสามารถหาการ์ดมาจัด deck ให้คุณได้ในงบประมาณที่โอเค คุณไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องของอค่าค่าปรึกษาในการจัด deck ใดๆ ผมจะเป็นคนช่วยคุณดีไซน์ แล้วเราก็มาจัด deck กันไปด้วยกันนะครับ ใครที่มีงบประมาณจำกัดอยากให้มือใหม่เล่น งบประมาณพันสองพันหรือว่าอยากเน้น deck cEDH อยากได้การ์ดสวยๆ อยากได้ land สวยๆ พวกฟอยล์อะไรพวกนี้สามารถปรึกษามาได้ โอเค วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วมาเจอกันใน deck ต่อไปขอบคุณมากๆครับ